คำพูดอันทรงพลัง สำนึกรู้คุณสรรพสิ่ง ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ ยิ่งร่ำรวย สุขภาพดี และมั่งคั่งเท่านั้น ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ขอบคุณทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมามีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันสุขภาพดีทุกวัน และด้วยความสามารถนี้เอง ทำให้ฉันมีโอกาสใหม่ๆทุกวัน มีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอากาศอันแสนเหลือเฟือและมั่งคั่ง ฉันมีความเหลือเฟือเพราะมีอากาศ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณดวงตาของฉัน มองเห็นใกล้ มองเห็นไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาที่มองเห็นทุกอย่างและเป็นโอกาส ขอบคุณจมูกของฉัน ที่ทำให้ฉันมีลมหายใจ ขอบคุณปากและฟันและลิ้นของฉัน บดเคี้ยวอาหาร ลิ้มรสชาติอย่างแสนอร่อยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโอกาส ได้ยินอย่างชัดเจนทุกครั้ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของฉัน ใบหน้าของฉันมีออร่ารับทรัพย์ ใบหน้าของฉันมีเสน่ห์ดึงดูดและเป็นที่รัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองและเซลล์ประสาทในสมอง ที่ช่วยให้ฉันคิดบวก คิดดีทุกวัน สมองของฉันเป็นอัจฉริยะและชาญฉลาด ขอบคุณไอเดียทำเงินล้านทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเส้นเลือดในสมองที่หล่อเลี้ยงอย่างราบรื่นทุกวัน ขอบคุณสมองที่มีความจำที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกล่องเสียงและเส้นเสียงของฉัน ให้เสียงที่ชัดและไพเราะทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปอดทั้งสองข้างของฉัน ฟอกอากาศอันบริสุทธิ์ให้ฉันหายใจ ขอบคุณปอดที่ฆ่าเชื้อโรคและดักเชื้อโรคทุกชนิด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลอดลมที่ทำงานร่วมกับปอดอย่างเป็นที่รัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณไตของฉันที่ทำงานอย่างสมดุลและทรงพลังที่สุด ขอบคุณทุกอวัยวะในร่างกายที่เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณหัวใจของฉันที่ทรงพลังและสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ขอบคุณหลอดเลือดที่แข็งแรงและราบรื่น ระบบไหลเวียนโลหิตของฉันทำงานอย่างราบรื่นและเป็นมิตรที่สุด ฉันมีเลือดลมไหลเวียนเป็นอย่างดี เลือดของฉันมีค่าสมดุลเป็นปกติ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอวัยวะภายในที่ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณกระเพาะอาหารที่ช่วยย่อยอาหารอย่างเป็นมิตร ขอบคุณลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่บิดตัวอย่างสมดุล ขอบคุณม้ามและตับที่ทำงานอย่างทรงพลัง และเต็มไปด้วยการให้อภัย อวัยวะภายในของฉันทำงานด้วยความรัก การให้อภัย ด้วยความสามารถนี้เอง ระบบย่อยของฉันจึงยอดเยี่ยม สมดุล ด้วยความสามารถนี้เอง ร่างกายของฉันจึงทรงพลัง ฉันมีระบบขับถ่ายที่เป็นมิตรและสมดุลทุกวัน มดลูกของฉันทำงานได้เป็นปกติและสมดุล ทุกอวัยวะภายในทำงานด้วยความรัก ฉันเต็มใจปลดปล่อยอารมณ์เชิงลบ ความโกรธ ความเกลียด และความกลัวออกไป ฉันปล่อยให้มันออกไปจากทุกอวัยวะ ณ บัดนี้ อวัยวะภายในของฉันทำงานด้วยความรัก สะสมเพียงแค่ความรักเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณแขนของฉันและมือของฉัน หยิบจับอะไรก็แข็งแรง ขอบคุณมือของฉันที่มีเรี่ยวแรงที่ทรงพลังทุกวัน ขอบคุณการเคลื่อนไหวของแขนและมือที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณมือและแขนของฉัน หยิบจับสิ่งต่างๆและเคลื่อนไหวอย่างเป็นมิตร ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณน่อง เข่าและขาของฉัน เคลื่อนไหวอย่างมั่นคง เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเป็นจังหวะ ฉันเดินเหินอย่างสะดวกทุกวัน ฉันขยับร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วและเป็นปกติ ด้วยความสามารถนี้เอง ฉันจะมีความสุข รู้สึกมั่นคงทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเส้นเอ็นของฉัน ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉัน ที่ทำงานเป็นปกติทุกวัน ยืดหยุ่น ผ่อนคลาย ขอบคุณทุกกล้ามเนื้อที่ทำงานอย่างเป็นปกติทุกวัน ขอบคุณที่ support ฉันตลอดเวลา ด้วยความสามารถของการทำงานที่เป็นปกติของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ฉันจะมีความสุขทุกวัน ฉันปล่อยให้ร่างกายของฉัน ผ่อนคลายและเบาสบายทุกวัน กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของฉัน ผ่อนคลายและยืดหยุ่น ขอบคุณกระดูกในร่างกายของฉันทุกชิ้นส่วน แข็งแรงและเป็นปกติ แข็งแรงราวกับคนอายุสิบสอง ฉันเคลื่อนไหวอย่างสะดวก ฉันวิ่งเร็วอย่างสะดวก ฉันเดินอย่างมั่นคงทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ทำงานด้วยความรัก ขอบคุณเซลล์ประสาททุกเซลล์ ทำงานด้วยความรัก ทุกอวัยวะและทุกเซลล์ในร่างกาย เปี่ยมล้นด้วยพลัง เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย คือเซลล์แห่งพลังบวก แห่งความรัก ความเข้าใจ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ที่ทำให้ฉันแข็งแรง และปลอดภัยจากเชื้อโรคทุกชนิด ฉันปลอดภัยจากโรคติดต่อและเชื้อโรคทุกชนิด ขอบคุณระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้ฉันมีการเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณความสามารถของร่างกายที่มีชีวิตอยู่ อย่างแข็งแรง อายุยืนยาว ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงและทรงพลังทุกวัน ด้วยความสามารถของการมีร่างกายที่สมบูรณ์และสมดุล ทำให้ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันขอขอบคุณร่างกายและทุกอวัยวะที่ทำงานเพื่อฉัน ฉันสมควรแล้วที่จะอายุยืนยาว เพราะฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันขอส่งมอบความรัก การให้อภัย ความเข้าใจ แก่ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายฉัน ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาท ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาท ที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอขอบคุณเงินก้อนใหญ่ ที่กำลังเดินทางเข้ามา ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ้านที่ทำให้ฉันมีที่อาศัย มีความรัก มีความมั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่นอน หมอน ผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันนอนสบาย นอนหลับลึกทุกวัน ขอบคุณสำหรับสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฉันผ่อนคลาย และหายเหนื่อยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานที่ฉันมี ที่เกื้อกูล และสนับสนุนฉัน ให้ฉันสำเร็จและมีรายได้มากขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโทรศัพท์ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกทุกวัน ขอบคุณโทรศัพท์ที่ใช้สร้างเงินล้านทุกวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่เกื้อกูล support ฉัน ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ราบรื่นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ทำให้ฉันเป็นอัจฉริยะทุกวัน ขอบคุณดินสอ ปากกา และสมุดที่ support ฉันให้มีไอเดียเงินล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณรถยนต์ที่พาฉันเดินทางอย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณรถยนต์ที่พาฉันไปไหนมาไหน ทันเวลาทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณน้ำมันที่ทำให้รถของฉันขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเสื้อผ้า กางเกง รองเท้า ชุดชั้นในที่ฉันได้สวมใส่ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ทุกวัน อบอุ่นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธรรมชาติที่เกื้อกูลและ support ฉัน ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน จักรวาลของฉันร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน เจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ฉันมียอดขายเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ธุรกิจของฉันมียอดขายเติบโตทุกวัน ทุกไตรมาส ทุกๆปี ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ที่เกื้อกูลฉันให้ร่ำรวยขาขึ้นตลอดไป